ครับวันนี้เราจะไป ดู วัวนะครับ ในป่านะครับอันนี้กำลัง เข้าไปในป่านะครับนี่ ต้องเดินขึ้นเขา เป็นกิโลนะครับ นี่นะครับความอุดมสมบูรณ์ของ ป่า อันนี้นะมีเห็ดด้วยนะครับอันนี้เห็ดกินได้นะครับ เรียกว่าเห็ด อ่าเกี้ยนะครับนี่ อันนี้ของป่า ของโปรดยินดีเลยนะครับนี่ อันนี้เดี๋ยว อันนี้กินได้นะครับ มาเที่ยวนะ นี่นะครับเห็ดที่กินได้นะครับ หันเห็ดไปด้วยนะครับแล้วก็ไป ไปดูวัวด้วยนะครับ เป็น ธรรมชาตินะครับอันนี้เห็ดก็ เห็ดนี้ก็กินได้นะครับนี่ นี่นะครับ เหลือๆนี่นะครับ ป่านเป็นป่าสนนะครับป่านเกี้ยนะครับอันนี้ นี่นะครับมี เจออีกแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ แต่เห็ดชนิดนี้กินไม่ได้นะครับเนาะ นะครับ อันนี้คล้ายๆเห็ดลิจือนะครับนี่ นี่นะครับนี่ กินไม่ได้นะครับเดี๋ยวหาเห็ดที่กินได้นะครับ ครับเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นดอยนะครับ หาเห็ดด้วยนะครับเห็ดป่า ในตรงไหนนะครับที่ จะไปดูนะครับ ไปหาเห็ดด้วยนะครับนี่ ขึ้นมาถึงในป่านะครับมี อ่า ภูเขาหลายลูกเลยนะครับ ค่าดอยนะครับหลายดอยเลยนะครับนี่ อันนี้ความอุดมสมบูรณ์ของ อ่า ธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆไปชม นะครับธรรมชาตินะครับแล้วก็ไปหาเห็ดกันนะครับ นี่นะครับนาน หาเห็ดนะครับ นี่นะครับเจอเห็ด แต่เห็ดชนิดนี้กินไม่ได้นะครับนี่ ในป่านี้มีเยอะนะครับต้อง ก็ดูได้ว่าเห็ดที่กินได้กับเห็ดที่กินไม่ได้ครับ ไม่ยากเหมือนกันแต่ว่ากินไม่ได้นะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่า อันนี้เห็ดนี่กินได้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเห็ดเกี้ยนะครับ นี่นะครับกินได้นะครับ นี่นะครับกินได้นะครับ เลื่อนเอาที่มัน ยังไม่แก่นะครับ ถ้าแก่แล้วมันจะขมนะครับนี่ อันนี้แก่แล้วนะครับนี่คือหนุ่มอยู่นะครับนี่ อันนี้กินได้นะครับ อันนี้ก็เห็ดนี้ กินไม่ได้นะครับเนาะ อันนี้มีหลายชนิดนะครับกินไม่ได้ต้องดูด้วยนะครับ ธรรมชาติในป่าใหญ่นะครับมี หลาย หลายชนิดนะครับ เนี่ยขึ้นมาถึงดอยเลยนะครับ อันนี้ กล้วยไม้นะครับ อันนี้กล้วยไม้ป่านะครับ หล่นลงมานี่แบบนี้ต้องเอากลับบ้านนะครับนะ อันนี้หนวด เขาเรียกว่าสมุนไพรนะครับ หนวดฤาษีนะครับอันนี้ เป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งนะครับที่ คนที่เป็นไซนัสนะครับ เขาจะเอาไปสูดนะครับ ไปผึ่งแดดแล้วก็ให้แห้งแล้วก็ไปสูดนะครับ เนี่ย นี่ครับ มันเจ้าของวัวนะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ อันนี้จาก ก่อ ก่อไฟให้วัวนะครับ นะครับ แล้วก็วัวจะขึ้นมาอยู่บนดอยนะครับ นี่ครับแล้วก็วัวมันจะขึ้นมาครับ นี่นะครับบริเวณนี้นะครับ อันนี้ดูสมุนไพรนะครับสมุนไพรมีเยอะนะครับ นี่สมุนไพร ที่ว่าหนวดฤาษีนี่นะครับ ที่ใคร เป็นไซนัสนะครับจมูกนะครับ ที่สามารถ ไปทำเป็นยาสมุนไพรได้นะครับนี่ อันนี้ก็มีกล้วยไม้นะครับ นี่ก็ไป ผึ่งแดดนะครับตากให้แห้งแล้วก็ม้วนๆนะครับ สุบเหมือนสูบบุหรี่นะครับอันนี้ อันนี้ภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับที่เขา เขาบอกมานะครับ มีเยอะนะครับจะอยู่ในป่าลึก แล้วก็อยู่ในต้นไม้สูงๆนะครับ ที่อากาศถ่ายเทนะครับอันนี้มันหล่นลงมานะครับ นะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ มีนี่เลยนะความอุดมสมบูรณ์ของ ธรรมชาตินะครับที่มีความชื้น เยอะนะครับแล้วก็เลยมี มีหนอน มีหญ้าขึ้นมานะครับที่ลอยตาม ต้นไม้นะครับ นี่นะครับ ก่อก่อไฟให้กับ วัวนะครับ นี่ครับ เพื่อวัวมันจาก วัวชอบอากาศ แบบ อากาศร้อนนะครับ ถ้าฝนตกลงไปก็มันไล่แมลงนะครับ แมลงมันจะมากัดมันต่อยวัวก็เลย ต้อง ภูมิปัญญาของชาวบ้านก่อ ก่อไฟให้วัวนะครับ เพื่อไล่แมงนะครับ แมงที่มากัดที่มันติดกับ วัวนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ พ่อเลี้ยงวัวนะครับ เฮียนะครับ อันนี้เฮียเลี้ยงวัวนะครับ นี่ใช้ภูมิปัญญาของชาวบ้านล้วนๆนะครับ ก่อไฟให้กับวัวไล่แมลง ที่มาต่อย มากัดมันต่อย วัวนะครับนี่ หาวัวนะครับ คือดอยหลายดอยนะครับ ภูเขาหลายลูกเลยนะครับนี่ ยังไม่เจอวัวเลยนะครับนี่ ผ่านไปแล้ว สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแล้วนะครับนี่ ยังไม่เจอวัวเลยนะครับนี่ แต่ว่ายังไม่ละความพยายามนะครับหาต่อเลยนะครับ เข้าในป่าลึกเลยนะครับนี่ หาต่อนะครับ นี่ครับเจอ เจอขี้วัวแล้วนะครับนี่ นี่ครับขี้วัวแล้วนะครับนี่ เจอแล้วน่าจะอยู่ บริเวณนี้นะครับใกล้ๆนี้นะครับ นี่ครับ เจอละเจอละใกล้ละ มีหลุมแล้วครับนี่ จะได้เจอวัวแล้วนะครับ โอ้ย หน่อย คือดอยลงดอย ในที่สุดก็ เจอวัวแล้วนะครับ นี่วัวกำลัง เดินขึ้นมาจากห้วยนะครับ นี่นะครับ หาวัวนี่แสงระบาดระบงนะครับ นี่นะครับมา ขึ้นมาแล้วนะครับ เจ้าวัวนะครับ นี่มานะครับ นะครับในที่สุดก็เจอวัวนะครับ เจ้าวัวน้อยเจ้าวัวทั้งหลาย เจอวัวนะครับ แต่เจ้าวัวนี่มันมี มาหากินเนี่ยกลับมาไม่ครบนะครับเนาะ อันนี้บางส่วนนะครับเนาะ